ต้มยำไก่บ้าน ตั้งน้ำให้เดือด น้ำเดือดเราก็นำไก่ใส่ลงไป ใส่เกลือลงไปเล็กน้อย แล้วเคี่ยวไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงให้ไก่นิ่ม เสร็จแล้วเราก็จะใส่เครื่องต้มยำลงไป ปรุงรสด้วยน้ำปลา ผงนัว รอให้เดือดเราก็จะใส่เห็ดตามชอบ เดือดเราก็จะใส่ใบมะกรูดลงไป เสร็จแล้วเวลาทานเราก็จะมาปรุงรสด้วยน้ำมะนาว พริกขี้หนู ผักชีฝรั่ง ปรุงรสตามชอบ เป็นอันเรียบร้อย ต้มยำไก่บ้าน